ตอนที่ 104 บัตรเครดิตแบล็คการ์ดของไห่เฉิงสำหรับเศรษฐี10อันดับในเมืองเท่านั้น มีแต่ผู้คนระดับสูงมากอิทธิพลเท่านั้นถึงจะได้ถือครองมัน ต่ำๆต้องมีอย่างน้อย100 ล้านจึงจะครอบครองได้ เออ ฟึบ หืม ฮะ เออ ท่านคะ ขอประทานโทษที่แสดงกิริยาสกุลหมาไม่แดกใส่ค่ะ ท่านทั้งสองจะต้องเป็นผู้ดีตีนแดงชั้นสูงเป็นแน่แท้แผลบๆ ฮึ่มๆ เห็นไหมจ๊ะ วิธีแก้ปัญหาง่ายๆฉบับเสี่ยวเก้อ แผ่นหยกชิ้นนี้เป็นสมบัติของทางเราแพงสุดในร้านค่ะ น่าจะมีมูลค่ามากกว่า50 ล้านได้ เอิม อืม อ่ะ ฮึ่มๆ ชิ้นนี้แหละ สวย มีอันเดียวด้วย เออ เดี๋ยวจะแพ็คใส่กล่องให้เลยค่ะ ชำระเงินได้ที่นี่ หืม หนวกหูจริง ฮึ่มๆ คิดจะมาหลอกต้มตุ๋นคนที่นี่เหรอ ไอ้พวก18มงกุฎ หืม เอิม พอดีแถวนี้ถิ่นเจ๊เอง อย่าสะเอะ อุ๊ย ขอโทษ ตังค์หมดแล้ว เออ ฮ่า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  ฮึ่มๆ คิดจะโกงสินะ เป็นพวกชักดาบละสิไม่ว่า กูรู้ทันนะ ฮึ่ม พอไม่มีตังค์จ่ายก็จะทำเนียนแอบขโมยออกไปใช่ไหมล่ะ หืม เฮ้ย จูลี่ อย่ามากล่าวหากันนะ ทำไมต้องมาหาเรื่องกันด้วย มีปัญหาอะไรหรือไง ฮึ่มๆ บทกูสั่งมา ฮึ่ม รู้หรือเปล่าว่าร้านนี้ใครเป็นเจ้าของ ร้านผัวกูเองค่ะ อีดอก เขามีชื่อว่าหยินซิงหยุน และกูคือผู้จัดการ เฮ้ย ฮึ่ม ไปซื้อที่อื่นก็ได้วะ เออ เจอของดีแบบนี้แล้วแท้ๆ จะออกไปโดยไม่ซื้อไม่ได้หรอกนะจ๊ะ ฟึบ หืม ฮึ่ม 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 ของในร้านทั้งหมดฉันขอเหมา ฮึ่ม หมาคุ้ยขยะแบบแกมีปัญญาจ่ายเหรอวะ อย่ามาแสดงเลยค่ะ หืม เอิม ฟึม ชวาบวิ่งวิ่ง รวมๆแล้วมูลค่า400ล้านกว่าๆ แค่ราคามิตรภาพคิดแค่400ล้านถ้วนๆ ฮึ่มๆ แต่ประเด็นคือมึงมีจ่ายปะล่ะ ถ้าแกจ่ายได้จริง ฉันจะยอมไปตรวจเยี่ยวกับตำรวจก็ได้อะ คิคิ เออ โอนเรียบร้อยแล้วค่ะ เอ๊ะ ฮะ จ่ายเงินไป400ล้าน เอ๊ะ เออ มึงรวยแท้ ฮึ่มๆ หามาด้วยตัวเอง กูไม่ได้ขอตังค์ใคร เอ๊ะ โอ้ เจ็ดเค นี่แกไปปล้นธนาคารมาหรือไงวะ เออ ที่รักคะ นางนี่มันชะนีเกรดต่ำ ชอบดูถูกคนอื่น ถึงแม้ที่รักจะเอาเงินฟาดหน้ามันโชว์แล้วก็ตาม ฮึ่ม หน้าไม่อายจริงๆค่ะ ฟึบ มับ ว้าย คุณพี่หล่อรวยพร้อมอ้าขา ฮึ่มๆ นอกจากจะหล่อแล้วยังใจดีกับเมียสุดๆ สนใจจะมีเพิ่มสักคนไหมคะ เฮ้ย อีดอกนี่ มึงเป็นเห็บหรือไง ออกไปนะ ฮึ่ม อ้า ฮึ่ม ที่รักไปกันเถอะ เออ รอเดี๋ยวนะ นี่แค่น้ำจิ้มก่อนอื่น นี่แกขายน้ำจิ้มจนมีพันล้านเหรอ ฮึ่มๆ เออ บอสหยิน พอดีฉันอยู่ที่แผนกของนาย ลงมาหาหน่อยสิวะครับ โฮ่โฮ่ หัวเธอยังใช้โทรศัพท์รุ่นเก่าอีกเหรอ สมัยนี้เขาใช้สมาร์ทโฟนกันแล้วอย่ากระจอกตกยุคว่ะ ฮึ่มๆ อืม ฮะ หืม นี่หล่อน ตาไม่ถึงหรือไงกัน นี่นะคอปล่าโฟนเลยนะ เอ๊ะ ฮะ โทรศัพท์คอปล่าราคา 2.5 ล้านฉบับคลาสสิก แสดงว่าโคตรรวย ฮะ เออ โทรศัพท์อะไร คอปล่าคอปล่าไม่เคยได้ยิน แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวโปหยินของฉันจะเอาของขวัญสุดวิเศษมาให้ในวันนี้ หลังจากนั้น เอ๊ะ จูลี่ทำอะไรน่ะ ฮะ